เสด็จสำนักอุทกดาบส ราชกุมาร เรานั้นแสวงหาอยู่ว่า อะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ ชนิดไม่มีอะไรยิ่งกว่า ได้เข้าไปหาอุทกดาบสผู้รามบุตรถึงที่สำนักแล้วกล่าวว่า ท่านรามะ เราอยากประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ด้วย ราชกุมาร ครั้นเรากล่าวดังนี้ ท่านอุทกะผู้รามบุตรได้กล่าวตอบว่า อยู่เถิดท่านผู้มีอายุ ธรรมนี้เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ถ้าบุรุษเข้าใจความแล้วไม่นานเลยคงทำให้แจ้งบรรลุได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองทั่วถึงลัทธิของอาจารย์ตน ราชกุมาร เราเล่าเรียนธรรมนั้นได้ฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร เรานั้นกล่าวได้ทั้งญาณวาทและเถรวาท ด้วยอาการมาดว่าท่องด้วยปาก ด้วยเวลาชั่วที่เจรจาตอบตลอดกาลเท่านั้น อันหนึ่ง เราและศิษย์อื่นๆปฏิญญาได้ว่า เรารู้เราเห็นดังนี้ ราชกุมาร ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า อุทกะผู้รามบุตรได้ประกาศว่า เราทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ ด้วยคุณสักว่าศรัทธาอย่างเดียวก็หาไม่ได้ ที่แท้อุทกะผู้รามบุตร คงรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมนี้เป็นแน่ ราชกุมาร ครั้งนั้นเราเข้าไปหาอุทกะผู้รามบุตรถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า ท่านรามะ ท่านทำธรรมนี้ให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วและประกาศได้เพียงเท่าไรหนอ ครั้นเรากล่าวอย่างนี้ อุทกะรามบุตรได้ประกาศให้รู้ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว ราชกุมาร ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา จักมีแต่ของอุทกะรามบุตรผู้เดียวก็หาไม่ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราก็มีอยู่ อย่างไรก็ตาม เราจักตั้งความเพียร ทำให้แจ้งธรรมที่ท่านรามะประกาศแล้วว่า เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ดังนี้ให้จงได้ ราชกุมาร เราได้บรรลุทำให้แจ้งซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร ครั้งนั้นเราเข้าไปหาอุทกะผู้รามบุตรถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า มีเท่านี้หรือที่ท่านบรรลุถึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ เท่านี้เองผู้มีอายุที่เราบรรลุถึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วประกาศแก่ผู้อื่น ท่านรามะ ถึงเราก็ได้บรรลุทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองเท่านั้นเหมือนกัน ราชกุมาร อุทกะผู้รามบุตรได้กล่าวกับเราว่า ลาภของเราแล้วท่านผู้มีอายุ เราได้ดีแล้วท่านผู้มีอายุ มิเสียแรงที่ได้พบเพื่อนร่วมพรหมจรรย์เช่นกับท่าน ผู้ทำให้แจ้งธรรมที่รามะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แม้รามะก็ทำให้แจ้งธรรมที่ท่านทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองนั้นอย่างเดียวกัน รามะรู้ทั่วถึงธรรมใดท่านรู้ถึงธรรมนั้น ท่านรู้ธรรมใดรามะรู้ทั่วถึงธรรมนั้น รามะเป็นเช่นใดท่านเป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใดรามะเป็นเช่นนั้น มาเถิดท่านผู้มีอายุ ท่านจงปกครองคณะนี้ต่อไป ราชกุมาร อุทกะรามบุตรเมื่อเป็นสพรหมจารีต่อเรา ก็ได้ตั้งเราไว้ในฐานะแห่งอาจารย์นั่นเทียว ได้บูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง ราชกุมาร เมื่อเราได้เสมอด้วยอาจารย์ได้การบูชาที่ดียิ่งดังนั้น ได้เกิดความรู้สึกนี้ว่า ธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับสนิท เพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพานก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อมเพียงเพื่อการบังเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเท่านั้นเอง ราชกุมาร ตถาคตเมื่อเห็นโทษในสมาบัติทั้ง8จึงไม่พอใจในธรรมนั้น เบื่อหน่ายจากธรรมนั้นหลีกไปเสีย